สวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับช่อง Orga Rising Gamer กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนลงแมปในเกมนารูโตะกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม นะครับผมก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมโอเคถ้างั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับการลงแมปในเกมนารูโตะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากมายหรอกครับผม ก็สอนประมาณ1นาทีนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็มันไม่มีอะไรยากก็จริงแหละครับผมแต่เผื่อใครบางคนที่ยังไม่รู้นะครับผม ก็ผมจำได้ว่ามีคนขอผมมานานแล้วแหละแต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมมันแบบว่าไม่มีเวลาสอนนะครับผม แต่ตอนนี้ก็มีเวลาสอนแล้วนะครับผม เอาละครับผมให้ทุกคนนั้นทำการมีแอปไปโหลดแอป APK Player มาก่อนนะครับผมอันนี้คือสำคัญมากเลยนะการที่จะลงแมปนะครับผม เอาละครับผมเมื่อทุกคนดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วให้ทุกคนนั้นทำการกดมาอันที่2เลยนะครับผม เอาละครับผมกดมาแล้วครับผมก็เลือกเกมนารูโตะที่เราจะลงเลยนะครับผม เมื่อเห็นแล้วทำการคลิกไปเลยครับผมกดอันแรกแล้วก็กดอันที่2เอาละครับผมเมื่อขึ้นหน้านี้เราก็ให้ทำการกดไฟล์ครับผม กดกลับครับผมกดอันที่2ครับผม เมื่อขึ้นหน้านี้ให้ทุกคนนั้นกดอันที่4เลยครับผม มันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับผม ให้ทุกคนนั้นกดไปที่ ปุ่มสี่เหลี่ยมปุ่มสี่เหลี่ยมด้านข้างเลยนะครับผมโอเคปึ๊บ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วทำการกดตรงที่ ซ้อนไฟล์เลยครับผม ผมว่าทุกคนอาจจะดูทันอยู่นะ โอเค นี่เลยครับผม ให้ทำอย่างนี้เลยนะครับผมก็ให้ทำแบบคล้ายๆกันนี่แหละ เดี๋ยวส่วนลิงก์แมปเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นแหละ ก็แน่นอนครับผม เดี๋ยวส่วนลิงก์แมปผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลย ถ้าใครอยากจะโหลดครับผม ทำเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม ส่วนอันที่3ก็ นี่ครับผมอุ้ยไม่มีอันที่3หรอไม่มีไม่เป็นไร สงสัยเขาไม่ได้ลงมาให้เนาะโอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมเมื่อทุกคนนั้นทำการแบบว่าลงแมปเสร็จแล้วให้ทุกคนนั้นทำการกดตรงนี้เลยครับผมมุมขวาด้านบนเลยครับผมปึ๊บ แล้วก็รอครับผม โอเค รอไปเรื่อยๆครับผมรอจนกว่ามันจะเสร็จครับผม เมื่อขึ้นหน้านี้ครับแล้วครับผมให้ทุกคนนั้นทำการกดถอนการติดตั้งไปเลยครับผมปึ๊บแล้วจากนั้นเราก็กดติดตั้งเลยครับผมโอเค แล้วมันก็จะเสร็จทันทีครับผมโอเคถ้าทุกคนนั้นแบบว่าบางคนบอกว่าเอ้ยมันจะได้จริงๆเหรอก็ เดี๋ยวผมจะทำการแบบว่าตัดภาพเข้าเกมให้ดูนะครับผมโอเคครับผมหลังจากที่ผมนั้นตัดภาพมาเข้าเกมนะครับผมก็แน่นอนครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าหากใครแบบว่ามีแมปสวยๆก็สามารถเอามาลงในเกมนารูโตะได้เลยนะครับผมก็แน่นอนครับผมถ้าหากขนาดไฟล์แบบว่ามันเล็กหรือไม่ชัดมันก็จะประมวลผลตามนี้เลยครับผมอันนี้คือมันก็ดูสวยดีนะ ถ้าใครแบบว่ามีภาพแบบสวยๆงามๆก็เอาลงได้เลยนะครับผมก็แน่นอนมันก็จะประมวลผลแบบ มันก็จะประมวลผลให้เลย ก็แน่นอนก็ใครที่แบบว่าไม่มีแบบว่าภาพแบบว่า ภาพแบบภาพแบบเก่าๆแบบว่าแบบขนาดไฟล์ไม่ค่อยเพียงพออะไรเงี้ยคือแน่นอนมันไม่ได้อยู่แล้วครับผมก็แน่นอนก็มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ